สวัสดีค่ะ แอนจะมาสอนทำธีมแบบง่ายๆนะคะ ในแบบที่เราต้องการค่ะ ก็จะใช้ทั้งหมด สอง แอปเนาะ ก็มีแอป Simple Photo นะคะ กับ X Icon ค่ะ เพื่อนๆก็ไปโหลดโปรแกรมที่ Play Store ให้เรียบร้อยนะคะ เขาบอกนะคะ โทรศัพท์แอนเป็นแบบ Android นะคะ ไปโหลดที่ Play Store เรียบร้อย แล้วก็โหลดรูปภาพที่เราต้องการในเว็บต่างๆก็ได้ค่ะ โหลดมาเสร็จเรียบร้อยนะคะ แอนก็จะมาสอนทำเลยค่ะ แอนขออนุญาตเพิ่มหน้าอีกหน้าหนึ่งเนาะ มาที่หน้าว่างเปล่านี้นะคะ เราจะเพิ่มรูปภาพใช่ไหม กดค่ะ เลื่อนคำว่าหาคำว่า Widget นะคะ ของโทรศัพท์เรา นี่ค่ะ แอปนี้ค่ะ Simple Photo Widget นะคะ นี่ที่มันเขียนว่าเพิ่มแล้วเพิ่มแล้วก็คือว่าแอนทำไปแล้วนะคะ แอนจะมาทำในส่วนนี้ตัวนี้ค่ะ คือแอนยังไม่ได้ทำนะคะ มันจะเขียนว่าสามคูณสองค่ะ กดค้างที่ตัวนี้นะคะ เราลากขึ้นมาที่หน้าจอค่ะ มันก็จะเด้งขึ้นมาให้เราเลือกรูปภาพค่ะ เราเลือก photo ค่ะ มาที่ photo อีกรอบนึงนะคะ เราก็ไปเลือกรูปภาพที่เราต้องการนะคะ แอนก็เอารูปนี้ค่ะ ใจฮยอนนะคะ กด back กลับไปค่ะ นี่ค่ะ เรามาเปลี่ยนชื่อของรูปภาพกันเนาะ เรามาใส่รูปภาพค่ะ ใส่ชื่อรูปภาพแอนก็จะใส่ง่ายๆไปก่อนเนาะ เราแต่งได้ตามสบายนะคะ เราอยากใส่อะไรก็ใส่ลงไปแอนก็จะเอา แอนอยากได้รูปหัวใจนะคะ กดตกลงค่ะ กด back กลับไปอีกทีนึงนะคะ กดตัวนี้ค่ะ มันจะทำให้รูปเราจาง จางลงนะคะ เพื่อแบบจะได้เข้ากับพื้นหลังของเรานะคะ ส่วนตัวนี้นี่คือทำให้กรอบสี่เหลี่ยมของเรากรอบรูปของเราโค้งมนนะคะ กดค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ กดที่หน้าจอค่ะ กดค้างที่รูปภาพ ลากตามขนาดที่เราต้องการนะคะ แอนก็จะประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยเบื่อแล้วรูปนี้ไม่อยากได้แล้ว กดที่รูปภาพหนึ่งครั้งค่ะ กดที่เฟือง แล้วก็สามารถเข้ามาเปลี่ยนได้ เปลี่ยนรูปภาพได้ เหมือนเดิมค่ะ เราอยากใช้อันไหน แล้วจะมีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เพื่อนๆสามารถทำได้ มันสามารถใส่ได้หลายรูปเนาะ เพื่อนๆก็กดเข้าไปค่ะ อ่ะ สมมติว่าเพื่อนๆจะเอารูปนี้ด้วย เอารูปนี้ด้วย รูปนี้ด้วย เพื่อนๆเลือกไปค่ะ กดเข้าไปนะคะ นี่มันก็จะบอกว่าเราเลือกไปแล้วสี่รูป กด back กลับไปค่ะ เรามาเลือกตัวนี้นะคะ ตัวที่สองเองก็ไม่รู้มันอ่านว่าอะไร กดเข้าไปค่ะ กดเปิดตรงนี้นะคะ แล้วเราก็เลือกรูปแบบที่เราต้องการ อ่า อย่างเช่นเอาแบบนี้แล้วกันนะคะ กดอัปเดตค่ะ เราสักครู่มันก็จะขึ้นมาให้เราสี่รูปแบบนี้ใช่ไหม ก็เพื่อนอยากกลับไปเป็นเพื่อนก็กดค้างนิดนึงเนาะ เพื่อนๆก็จะทำแบบนี้ จะใหญ่แค่ไหนก็ได้ เพื่อนๆอยากจะทำขนาดไหนก็ได้ แบบนี้นะคะ คือการเอารูปลง ส่วนแอนเนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะกลับไปเป็นรูปเดียวก็กดไปที่รูปหนึ่งทีฟันเฟืองนะคะ เพื่อนๆก็กดเข้าไปเลือกรูปค่ะ เพื่อนๆอยากได้เดียวใช่ไหม เพื่อนๆก็ไปกดเครื่องหมายถูกออก อยากจะได้รูปไหน อยากได้รูปนี้รูปเดียวก็รูปเดียว อัปเดตค่ะ ก็จะได้รูปคนเดียว ต่อไปแอนก็จะสอนทำเป็น Icon Icon แอปของเรานะคะ เปลี่ยน Icon แอป แล้วก็มากดที่ X Icon ค่ะ กดเข้าไป เพื่อนๆเลือกเลยนะคะ ว่าเพื่อนๆจะเปลี่ยนรูปแอปตัวไหนนะคะ อ่ะ แอนก็เอาง่ายๆเนาะ สมมติเอาเป็นตัวนี้แล้วกันค่ะ เปลี่ยนก็มาที่ photo ค่ะ แกลเลอรี่ เลือกรูปที่เราต้องการนะคะ รูปอะไรก็ได้ อ่ะ แอนก็จะเอารูปนี้ นี่ค่ะ ข้างล่างนี้ก็จะเป็นรูปแบบของ Icon เราว่าเราจะเอาเป็นแบบไหนนะคะ นี่แอนก็จะเอารูปน้องนี่แหละค่ะ ใจฮยอนนะคะ ที่รักของแอนเองค่ะ กดเข้าไปค่ะพี่แอนเนี่ยคือแอนอยากได้ดวงตาของเขา <laughs> กดดันค่ะ เปลี่ยนชื่อได้นะคะเพื่อนๆเปลี่ยนได้ เปลี่ยนได้เหมือนกัน นี่ก็เปลี่ยนปกติเลยค่ะ เพื่อนๆอยากได้ตรงไหนก็เปลี่ยนแบบประมาณนี้นะ โอเคค่ะ เอาอีกสักอันเนาะ สมมติเป็น ตัวนี้แล้วกัน เพื่อนๆก็เปลี่ยนได้เลยนะคะ เปลี่ยนอะไรก็ได้ ชื่ออะไรก็ได้ มา photo ค่ะ กดแกลเลอรี่เนาะ มาที่รูปภาพค่ะ นี่เองก็จะเปลี่ยนอย่างเร็วๆนะ ประมาณนี้ อ่ะ กดไปค่ะ โอเคนะ เพิ่มค่ะ กดออกไปที่หน้าจอ ดูซิอยู่ไหน หนึ่งอัน นี่ สองอัน มาสิ เราก็จัดเรียง เรียงเลยค่ะ ตามปกติ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็แอนก็จะใช้เมนูของแอนเนี่ย เป็นแบบ เขาเรียกอะไรอะ เป็นแบบลิ้นชัก นี่คือโปรแกรมทั้งหมดที่แอนมี เพราะว่าแอนไม่อยากซ่อนแอปเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ของแอน ก็จะทำ ทำไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ ก็ ถ้าเกิด ไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามแอนได้นะ วันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
The first time.